สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยายนาฬิกาผ้ามนเจ้าของไปผักพี่ตาทองได้จ่าเด้อนอใหม่เอาจงไว้ก็มากระย่าวจ้า แล้วก็บักนาวจ้า ไปเถอะถือไปเอาใส่ ไป
เดี๋ยวไปใส่รถว่า
เออไปใส่รถ ไปเฮา ไป ไปมาหอนเฮือนยายไหลล่ะเด้อจ้ามาหอนเฮือนพี่สาวค่ะละโอ้ยยายไหล มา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 หอแล้วของมาพัก
โอ้สร้างกับมาที่หลัง
สร้างก็มานะ <laughs> โอ้นี่ของผากเอาไปให้เจ้าไปให้ยายไหล พี่ พี่สาวตาทองเด้อนี่จ้าเด้อ เอาของมาผากเอาให้เล่า ไปให้เล่าอ่ะ นี่เอา มีหยังแน่ๆ
ดูมาดิ
เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> มีหยังแน่ๆเบิ่งอ่ะหน่อไม้สด เอาจับจับออกทีละเถาจับอืม
ตัวนี้บักนาว ตัวนี้เราไม่ต้ม
เอออันนี้หน่อไม้ต้มอันนี้
ตัวนี้
อันนี้ของใหญ่โตเด้อ
ม่วงด้อม ม่วงกวน
มะม่วงกวน
ม่วงก้อนม่วงด้อมกัน
เอามา ผากพี่สาวเพิ่นเด้อนี่อุ้ย พ่วมเขามาอุ้ยเราเฮ็ดเฮือนใหม่ตัวนี้ โอ้ สร้างก็มานํตัวนี้สร้างนี่ โอ้ยงามตัวล่ะ โอ้ยเฮือนหลับขอยก็พ่วมเขามาหา
เปิดเด้อ
หายเปิดไปตัวไหนเอ้ยเอาเอาเอา สร้างเฮ็ดมาทันแล้ว จะขี้โก้ เออเราเฮ็ดอุ้ยดีเนาะ อุ้ย เราเฮ็ดดีเนาะอุ้ย เฮ็ดห้องด้วยตัวนี้ ผีข้างผีก็แมนอือ กวงพวงดีเว้ยเฮือนลาวบ่ได้เขามาดุนล่ะ อืม พี่สาวเล่าก็บ่ใครเห็นหงเด้อเล่าให้มาเก็บกาเขาเดี๋ยวสิเก็บซอยเล่าอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่พี่อันนี้นี่น้องไส้ โอ้ยเสียงดัง น้องไส้ตาทองเด้อจ้านี่มาเฮ็ดให้พี่สาว อืม ไม่เขาเป็นสร้าง เขาเป็นสร้างเขามาเฮ็ดให้พี่สาว อยู่ห้องหนึ่งยายไหลห้องหนึ่งไผเนาะ <laughs> ให้คอยมานอนน้ำเลยเด้อ <laughs> อ่า เก็บเขาก่อน มาเถาเก็บซอกัน ว่า สร้างเราก็มาเห็นงานให้ เราก็เห็นหูเก็บเด้อพี่น้องเด้อ
หลายแล้วมันสิ ปวดมันปวดแล้วมันเลย
คุณเอาเขามาฝากเราเราบ่เห็นหูเก็บเราก็ บอกให้ อันนี้บอกให้ยายมาเก็บใส่เด้อจ้าเด้อนี่เลย อืมให้นั่นให้เราอะ
มีกระดำหลายว่ะ
มีรับหลายหลายๆว่ะ
ได้เลยเนาะ
อืม
มันดำ
โอ้ยอย่างนี้เราบ่เห็นหู สาวตาทองเราบ่เห็นหู เราดูลูกสาวเราก็ไปรับจ้างเมื่ออยู่คนส่งมาให้เรากิน อืม เราก็เลยอื่นให้มาเก็บให้เรา
ก็สี่ก็คือ
ฮะ
แล้วเขามีวันเกิดลูกสาว
วันนี้วันเกิดนะ
วันเกิดที่สอง
โอ้ สองอย่าลืมนะสองวันเกิด
สี่วันสิบเอ็ด
ไอ้มื้อนี้เดือนหยัง
เดือนมิถุนา
เออเดือนถึงหน้าอาซี
วันที่สิบเอ็ด
เออวันที่สิบเอ็ดแมน
เจ้า
อืมตอนนี้วันที่เท่าไหร่นี่
ที่สิบเลยเนาะ
สี่สิบแม่เขาวันที่สิบนะ โอ้เขาเดือเกิดเดือนมิถุนาคือกัน อืม นะ โอ้
โอนมา
โอ้เอาให้เจ้านะ
ของคอยก็ให้สามพัน
โอ้ สองเอ้ยผากมาให้ยายเลิศเนี่ย
พอดีแม่ให้ค่าจ้าง
โอ้ย
เรื่องนี้หมูเก็บ
เอ้ยลุงเก็บแล้วว่ะ
แฟนเด้อจ้า
สร้างฉลองเพลงดีเด้อพี่น้อง
มันต่ำเนี่ย ตัวไป ตัวไหน
ต้องใส่น้ำลายแปะเด้อพี่น้องนี่
โอ้ย
มันหยุมบ่ได้
เขียวเขา
โอ้เสียงนี้ ว่าแต่เสียงพูด ว่าแต่เสียงอีใช่
โอ้ นี่หลานสาวกะเอาบอกมีมาให้ไผวะ เฮ้อเฮ้อ เอาให้ยายไหน คนละยายยายไหน โอ้ เออ เอา ตามมานี่เนาะ หลานสาวเอามาฝากยายไหล
เสียงใหญ่
กับยายเลือด
ข้างคิดแต่
อืม
เสียงใหญ่
ของงามของเราอยู่เก็บเก็บ
โอ้ยนอนยังห้องใหญ่เลยสิ มึงไปเช่าห้องอยู่กรุงเทพมึงใหญ่บ่
ไอ้นี่สามตัว กูเดี๋ยวนะนี่บ่พอไม่ได้ไปอยู่คนโป่งเนี่ย
นั่นเห็นบ่ ที่ผมกินเนี่ย
มาเก็บไปยังไปนั่งกระดิกขาอยู่
ยังว่า
ตัวมันอันนี้ก็เร็ว ของอายุมันบ่มีนะเขาเก็บ มันเก็บไปยังเยอะเลยมันเห็นเลย พี่ไก่เขาพี่ไก่เขาก็เย็นนี่ที่นี่มัน ข้างโลกแม่งตัวเก่าเมื่อน้ำตามันไหลแล้วมันกับข้างมัน
น้ำหนึ่งน้ำมือเต้นนี่แหละ
เขาว่า
โอ้ยแล้วละพี่น้องเอ้ย
เขาไปซื้อยามาเลย ไม่กิน น้ำมันเจ็บ
ย่าย่าบ่เคยเห็นหุง เอามา เท่อีกเท่าเท่อีก
มันเจ็บ
เอาบ่เคยเห็นหุงเลยนี่ มีแต่ท้อง
ต้องถึงพ่อที่
เขาใส่แดง
โอ้ย
ผมเขาบอก
เก็บแล้วแกจะไปใส่
อืม
นี่เท่า
หาซอยพี่น้องวันนี้ก็
โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยหาแต่พี่น้อง อืม อุ้ยให้พี่ไอ้ปู่ เนาะพี่น้องเอ้ย
เอามาถึงบน
หญ้าเด้บ่หา
เรือคู่เด่น
อุ้ยเร็วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม
เล็บนั่ง
เก็บหมดแล้ว เขาไปไหว้เถอะเขาไปไหว้เออเอาหิวเขาไป
มีขาวกัน
ไปซอยเพิ่น
ยังอยู่ ปิดฟ้าบ่ได้แล้วเนาะ
เราบ่ไข่เห็นห่วงเด้อพี่น้อง มือใหม่จะสิมาเก็บให้เราใหม่อีกยังอยู่เครื่องถุงเก็บ
มันสิบ่ กัด
<laughs> หิวไปทีละ
อืมต้นเนาะ
หิวเขาไปทีละ ยายละยายละ
เอามันว่ามันเหี่ยขามันก็บ่
มา เอาอ่ะ เก็บแล้วแล้วก็จบที่ไว้เพียงแค่นี้เลยจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ที่กาพาม่วน
เขาทอด
ยายไหลถอดกับเขาวให้สร้าง
หมูมา
อืมเห็นบ่ เห็นบ่นี่
เออ
นี่
ทอดว่าทอด
ทอดทอด
ไก่
ไก่ทอดปลา เด้อพี่น้องเด้อเอามาให้สร้างสร้างเราเฮ็ดเฮือน นี่เราสิตำบักพริก
ตำพริกสด
อืม ว่าแล้วเราเห็นไหมงามดีเนาะ
อันนี้แย่สบายเลย
เนาะใส่แอร์อย่างสบายเลยแหละ เออห้องเรา สะอาดสะอาดดี ทำไม
นี่เราใหญ่กันมาก
ฮะ สร้างน้องชายเรา กับสร้างพล มาเด้อติดต่อได้ น้องชาย ตาทอง ไม่แพงติดต่อได้ ตรงนี้มาเฮ็ดเฮือนให้พี่สาว พี่สาวใหญ่ กวางขวางดี พี่น้องเอ้ย เมื่อเล่ากวาง ลูกสาวเรามาเฮ็ดให้อยู่ ใส่ผักตูแล้ว อืม ทั้งไก่สองห้องมื้อนี้ทั้งครึ่งสองห้อง จ้าเด้อ นั่นล่ะ พุ่นโรงเรียนโดม โดมโรงเรียน เด้อพี่น้องโอ้ยเฮือนล่ะ งามงาม